ถ้าคุณคิดว่าวอลเลย์บอลไทยยังสดใส เตรียมใจไว้ดีๆ เพราะวันนี้เฮียจะมาขยี้ทุกความรู้สึก เอาล่ะครับแฟนๆชาววอลเลย์บอลไทยที่หัวใจยังคงคลั่งรักนักตบไม่เสื่อมคลาย ถึงแม้จะเจ็บแต่ก็ยังเชียร์ ขอนำทุกท่านมาฟังเสียงหัวใจจากแฟนๆที่ตรงไปตรงมาแบบไม่ปรุงแต่ง เพราะนี่คือจริงใจเล่า อุ้ย คุณผู้ชมครับ พวกเราเห็นคะแนนกันแล้วก็ปวดใจ อีกนิดเดียวแท้ๆ เกมนี้บอกตรงๆนะ สาวไทยเราก็เล่นดีนะครับ แต่แต่ที่มันเสียดายจนอยากจะปาโทรศัพท์ก็คือ การพลาดเองของเรามันเยอะมาก โดยเฉพาะแต้มสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลย ส่วนฝั่งอเมริกาเนี่ยโอ้โห เขามีแบบลุกหลากหลายซะจนบางทีเนี่ยเฮียเนี่ยแอบคิดนี่มันทีมวอลเลย์บอลหรือโรงเรียนสอนปรุงอาหารอินเตอร์เชฟหรือไง และประเด็นที่เป็นแฟนร้อนใจไม่แพ้ซอสเผ็ดสูตรเด็ดเนี่ยก็คือเรื่องน้องโมเมครับ แฟนๆเขาบอกว่าเกมเนี่ยโมเมอาจจะช่วยได้น้อย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะตำแหน่งของน้องที่เล่นมาตลอดหลายปีที่ติดทีมชาติมาก็คือบีหลัง แต่เกมนี้น้องต้องกลับมาเล่นหัวเสา ต้องรับบอลแรกให้ทีม คือน้องวิ่งทั่วสนามแล้ว เล่นได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่มีโมเมก็อาจจะแพ้มากกว่านี้ก็เป็นได้ แฟนๆเขายืนยันว่าถึงไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัด โมเมเล่นตำแหน่งนี้ก็ใช้ได้ ดังนั้นจะไปโทษน้องก็ไม่น่าจะถูกนะ คือมันต้องตั้งคำถามใหม่ว่า หัวเสาเราเป็นอะไรกันไปหมด ถึงต้องให้บีหลังเปลี่ยนตำแหน่งมาเล่นแทน นี่มันเหมือนสั่งส้มตำให้แม่ค้า แต่แม่ค้าดันเอาปลาทูมาให้กิน ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ ไหนจะเรื่องเสถียรภาพหัวเสาที่บางทีก็ดูเงียบกริบยิ่งกว่าห้องสมุด ไหนจะวิภาวีเจ็บบุ๋มบิ๋มก็เจ็บ แล้วกัปตันเพียวก็ฟอร์มหายลับไม่กลับมาซะอย่างนั้น ส่วนดาวรุ่งเนี่ยก็มีแต่เฟิร์นที่ดูโอเคมาก น้องไก่ก็แจ่มอ่านบอลอเมริกาเกร็งมือซะบล็อกฉ่ำเลย เออ แล้วสาวดาวกติกาไม่เห็นโค้ชให้ลงเล่นบ้าง ทำไมไม่ให้ดาวกติกาลง เอ้ยงงๆอยู่ แฟนๆเขาก็สงสัย ชนิดที่ว่าถ้าไปยืนโบกไม้โบกมืออยู่ข้างสนามนะจะตะโกนถามแล้ว บางทีเฮียก็งงเหมือนกันนะ ทำไมเราตามอยู่โค้ชไม่เบรกขอเวลานอก เพื่อปรับหรือว่าถอดใจแล้ว นี่มันเหมือนขับรถทางไกลแล้วน้ำมันใกล้หมด แต่ไม่ยอมแวะปั๊ม เกร็งจนเมื่อยตุ้มแล้วเนี่ย และที่มันติดนิสัยชนิดที่ว่าแก้ไม่หายสักทีก็คือไอ้ลูกตบก็ดันไปหยอด ไอ้ลูกหยอดก็ดันไปติดเน็ต และสำคัญที่สุดก็คือเสิร์ฟเสีย มันติดนิสัยไปซะแล้วมั้ง เสียเองก็เยอะ ฟังแล้วมันเจ็บปวดแทน แต่มันคือความจริงที่ต้องยอมรับ วันนี้สาวไทยเล่นดีมากจริงๆครับ แต่เราแพ้ความสูงและทางบอลเขาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ หัวเสาฟอร์มไม่มา ต้องเอาบีหลังมาเล่นแทน สุดท้ายเหลือแค่บีมตีทำแต้มอยู่คนเดียว บอกเลยว่าต้องเพิ่มตัวตีให้มากกว่านี้ ไม่ใช่ให้บีมแบกอยู่คนเดียวจนหลังหัก ส่วนเรื่องยูฟ่าที่ได้ลงมาเสิร์ฟท้ายเกมสำคัญ แล้วน้องก็เสิร์ฟเสียเลยถูกเปลี่ยนออกเนี่ยแหม เข้าใจเลยว่ามันคือลูกเสิร์ฟที่น่าเสียดายที่สุด มันคือโมเมนต์ที่ทุกคนลุ้นจนตัวเกร็ง แล้วมันก็ เฮ้ย อยากจะถอนหายใจยาวๆ แต่ถึงจะผิดพลาดเองเสียมาก และเสียดายมาก แต่แฟนๆก็ยังบอกว่าไม่เสียใจและสู้ๆ นี่แหละครับหัวใจของติ่งที่เจ็บแต่ก็ยังเชียร์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดที่จะกดติดตามช่องเฮียไว้ เพราะเราคลั่งรักนักตบและกล้าหยิบของจริงชีวิตจริงมาเล่า แบบไม่แต่งตรงไปตรงมาให้คุณได้ฟังกันทุกช็อตกดกระดิ่งเอาไว้เลยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดทุกการวิเคราะห์ที่แซ่บกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ด ชอบแนวนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์ หากกดติดตาม แสดงว่าคุณก็เป็นคนไม่ธรรมดา ขอบคุณครับ